คุณเคยรู้สึกไหม เหมือนชีวิตติดอยู่ในห้องแคบๆ ที่มองไม่เห็นทางออก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ด้วยอุปมาง่ายๆว่า มนุษย์ทุกคนเหมือนลูกไก่ในเปลือกไข่ และเปลือกนั้นคืออวิชชา ความไม่รู้ ความหลง ความเชื่อเดิมๆ ที่กักเราไว้ ลูกไก่จะเห็นท้องฟ้าได้ ต้องกล้าเจาะจากข้างใน ชีวิตเราก็เช่นกัน เมื่อเริ่มกล้าถามสิ่งที่เคยเชื่อ เริ่มฟังสิ่งที่ขัดใจ เริ่มมีสติ เห็นความจริงของทุกข์อย่างที่มันเป็น นั่นแหละคือปลายเล็บแรกที่แตะเปลือกแห่งอวิชชา พระพุทธเจ้าทรงเป็นเสมือนพี่ไก่ที่เจาะเปลือกออกมาก่อน เพื่อชี้ให้เรารู้ว่า ข้างนอกนั้นมีฟ้า มีอิสระ มีความสว่าง ส่วนเราทุกคนมีหน้าที่เดียวคือ ลงมือเจาะเปลือกของตนเอง วันนี้คุณจะยอมอยู่ในเปลือกเดิม หรือจะเริ่มเคาะเพื่อเห็นฟ้าที่รออยู่?